จะมาแชร์เรื่องที่แบบ พอทำสมาธิอ่ะ พออารมณ์ความรู้สึกเราเปลี่ยนอ่ะทุกคน ทุกคนน่ะจะเหมือนได้ ถ้าถ้าเป็นผู้ชายก็จะได้ ในเรื่องครอบครัวก็จะได้ภรรยาใหม่ ถ้าเป็นผู้หญิงทุกคนก็จะรู้สึกว่าตัวเองได้สามีใหม่ เพราะอะไร เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำสมาธิแล้วอารมณ์ความรู้สึกเราเปลี่ยน มันเปลี่ยนไปในทางที่ดีแน่นอนทุกคน เสร็จแล้วทุกคนรู้ไหมว่าพลังงานที่ดีนั้นน่ะ มันทำให้สามีภรรยาหรือว่าลูกเราหรือว่าพี่น้องพ่อแม่ของเราอ่ะ เปลี่ยนตามไปด้วย อารมณ์ความรู้สึกเขา จะเปลี่ยนตามอารมณ์ความรู้สึกเรา นั่นหมายถึงโลกภายใน สะท้อนโลกภายนอก หรือโลกภายนอกสะท้อนโลกภายใน หมายถึงถ้าเขาอยู่ๆแบบทำไมเขาทำไมเขาแบบยอมรับเราได้ ทำไม ทำไมแฟนไม่ได้แบบดื้อเหมือนแต่ก่อน ทำไมลูกมันพูดง่าย ทำไมพ่อแม่พูดดีกับเรา ทำไมพี่น้อง แบบดีกับเรา นั่นน่ะโลกภายนอกสะท้อนโลกภายใน นั่นหมายถึงภายในของทุกคนเปลี่ยน มันสามารถทำให้คนรอบกายเราเปลี่ยนได้ทุกคน สามีนะ อันนี้แชร์เนาะส่วนตัวเนาะ จากที่แบบเป็นคนชอบดื่มเนาะ ชอบแบบเวลาเวลาเพื่อนชวนดื่มอ่ะ ก็จะตามใจเพื่อนโดยที่ไม่สนใจเรา แต่พอวันนึงเราทำสมาธิไปแล้วทุกคน เขากลับกลายเกรงใจเรา แล้วมันค่อยๆดีขึ้นตามลำดับทุกคนดีขึ้นจน แล้วก็มี มี มีน้องอยู่สองคนที่มานั่งสมาธิด้วยกันที่มาศึกษาไปด้วยกันน่ะ เขาก็บอกว่า แบบเหมือนผัวรักผัวหลงเขามากขึ้นน่ะทุกคน อันนี้แบบ อันนี้แบบ คือเห็นชัดเจนมาก ชัดเจนมาก อารมณ์ความรู้สึกของเขาอ่ะก็เปลี่ยน จากคือแบบเหมือนไม่ได้สนใจเรา เขากลับสนใจเราหรือว่าใส่ใจเรามากขึ้น ทุกคนอันนี้ดีมาก และนอกจากที่อารมณ์ความรู้สึกของสามีเปลี่ยนใช่ไหมทุกคน เขาจะดูแคร์เรามากขึ้น เขาจะดูใส่ใจเรามากขึ้น ซึ่งแต่ก่อนอ่ะ เราจะรู้สึกว่าเราอ่ะไม่สามารถที่จะ ควบคุมเขาได้อ่ะ แต่พอเราเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกข้างในเราอ่ะ กลายเป็นเขาอ่ะ มาอยู่ใต้อารมณ์ความรู้สึกเราอ่ะ เหมือนแบบทำอะไรก็เกรงใจ เหมือนแบบรู้สึกรัก หรือว่าใส่ใจเรามากขึ้น อันเนี้ยเห็นได้ชัดเลยทุกคน เห็นได้ชัดเลยว่า ว่า เอ่อ ความสัมพันธ์สามีภรรยาน่ะ มัน มันรู้สึกว่ามัน มันอบอุ่นหัวใจมากขึ้น เนี่ยคือความมหัศจรรย์ของ ของการทำสมาธิ ซึ่ง ซึ่งไม่ได้แบบ โอ้โห จำเป็นต้อง ต้องนั่งเป็นชั่วโมง หรือว่าจำเป็นต้องเราจะต้องไปลางานไปวัดไหน สามวัน เจ็ดวันไม่ต้องนะทุกคน เราทำได้ที่บ้าน เราทำได้ที่บ้านเลย โดยไม่ต้องไปไหน สามารถทำได้ ห้านาที สิบนาที แต่ทุกคนถ้าเป็นช่วงช่วงเริ่มอ่ะ ทุกคนอย่าอย่าเพิ่งคาดหวัง ไม่อยากให้คาดหวังแต่ค่อยๆทำค่อยๆทำไป เริ่มต้นจากหนึ่งนาที เป็นสามนาที เป็นห้านาที เป็นเจ็ดนาที แล้วแต่ที่เราจะทำไหว แต่ขอให้ได้ทำ เพราะการเดินทางเส้นเนี้ย ทุกคนจะไม่มีถอยหลัง จะไม่มีขาดทุน ถ้าทุกคนเคยได้ยินแบบ เราจะใช้คำพูดว่า โอ้ยปีใหม่แล้วเนี่ย กูยังไม่ได้อะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย พอปีใหม่กู กูยัง ชีวิตกูยังไม่เห็นเหมือนได้ เหมือน เหมือนคนอื่นเลย อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเคย เคย เคยรู้สึกแบบนี้ไหม ปีใหม่อีกแล้วยังไม่ได้อะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนเดินทางที่จะทำสมาธิเพื่อเชื่อมโยงตัวเอง แบบตั้งใจนะ แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ให้อภัยตัวเองแล้วเริ่มใหม่ ถ้าทุกคนทำได้อะทุกคน สามถึงหก เดือนน่ะ ทุกคนจะรู้สึกว่าทุกคนน่ะ อุ๊ย ทำไมชีวิตกูมีความหมายมากขึ้น ชีวิตกูได้อะไรมากขึ้น เยอะ เพราะอารมณ์ความรู้สึกเรามันเปลี่ยนทุกคน จากที่แต่ก่อนแล้วเราแบกอะไรไว้ก็ไม่รู้เยอะแยะ แบกการงานความสัมพันธ์หนี้สิน คือแบกอารมณ์ อารมณ์ทุกอย่างที่มันไม่ดีอะเราแบกไว้ แต่สมาธิอะมันจะค่อยๆขัดเกลา มันจะค่อยๆสลายให้เรา โดย โดยธรรมชาติ จิตกับกาย จิตกับกายทำงานเชื่อมกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถเชื่อมเข้าไปในจิต หรือว่าเชื่อมโยง หรือว่าคอนเน็ก หรือว่าจูนจิตเราได้อะ ร่างกายเรามันผ่อนคลายทุกคน มันมหัศจรรย์ตรงนี้แหละ มันผ่อนคลาย มันเชื่อม มันเชื่อม มันทำงานสอดคล้องกันน่ะ พอจิต พอเราอยู่กับจิตได้ ร่างกายดี ร่างกายเบาสบาย ร่างกายอยู่ในโหมดของ ของความมั่งคั่งอ่ะ มันจะรู้สึกว่ามี มันจะรู้สึกว่า แต่ แต่ก่อนจะ เราจะจมอยู่กับอดีตถูกไหม ไม่จมอยู่กับอดีต เราก็ เราก็จะแบบมีความกลัวกับเรื่องอนาคต เนี่ยมีอยู่สองอย่าง ไม่อดีตก็ไปอนาคต ซึ่งมันไม่ใช่ มัน มัน มันไม่ใช่เวลาของปัจจุบัน ใช่ไหม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนพยายามทำสมาธิอ่ะ สมาธิมันจะทำให้ทุกคนอ่ะ อยู่กับปัจจุบันโดยแท้จริงได้ แต่ แต่นะ มันก็ต้องค่อยๆฝึก มันต้องค่อยๆฝึก ให้เวลากับตัวเอง ถ้าวันนี้ทำได้ ก็ยิ่งยินดีกับเขา แต่ถ้าวันนี้มันทำไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร โอบกอดเขา ให้อภัยเขา แล้วก็บอกว่า แล้วก็บอกเขาว่า ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เริ่มใหม่ได้ สิ่งมหัศจรรย์ที่มนุษย์มีแล้วเรา เราไม่รู้ว่าเรามีอ่ะทุกคน คือเราสามารถเริ่มใหม่ หรือว่าแก้ไขใหม่ หรือว่าเริ่มต้นใหม่ได้เสมออ่ะ แต่เราชอบแบบ เอาอีกแล้ว มึงผิดพลาดอีกแล้ว เนี่ยเราจะชอบแบบซ้ำเติมตัวเองอ่ะ ซึ่งมันอยู่ในโหมด ในโหมดของพลังลบที่ ที่ไม่ดีอ่ะทุกคน มันเรา เราจะไม่รู้สึก เราจะรู้สึกไม่ภูมิใจในตัวเอง เราจะไม่เคยภูมิใจในตัวเองเลย ถ้าเราอยู่ ถ้าเราอยู่กันคนละฝั่งของ ของตัวเรา เออ ทุกคน อันนี้ทุกคนเก็ตไหม เพราะเราเอาจิตแต่ออกไปอยู่กับโลกภายนอก แต่วันนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนสามารถกลับมาเชื่อมโยงโลกภายในได้ ก็คือเชื่อมโยงตัวเอง ก็คือผ่านการ ผ่านการสำนึกรู้คุณ โดยการขอบคุณร่างกายเรา การขอบคุณการสำนึกรู้คุณร่างกายเรา เนี่ยคือการเชื่อมโยงทุกคน คือการคอนเน็ก คือการเชื่อมต่อกับตัวเอง แล้วทุกคนจะค่อยๆกลับมาเป็นคนที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ คนที่สามารถ manifest สามารถเสกดึงดูด อะไรที่เราอะปรารถนาได้ อันนี้ทุกคนเก็ตไหม แต่ทุกอย่างมันต้องอยู่ มันต้องผ่านการฝึกนะทุกคน ไม่ใช่ว่าเรามานั่งคิดแล้วเราไม่ลงมือทำ ชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงเมื่อเราลงมือทำเท่านั้น ต่อให้คุณนึกภาพ โอ้โห ชัดเจนขนาดไหน คิดบวกได้ดีขนาดไหน ชีวิตจะไม่ เอ่อ ชีวิตจะไม่เปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราต้องการจะไม่เกิด ถ้าคุณไม่ลงมือทำ